มาอยู่กันที่ BAV 2020 อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะติ๊กก็อยู่ที่ห้องของพี่นัท Cinemania นั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบต้องไปที่ไหนคะ
ครับ Cinemania ครับผม
โอ้โหนะคะ
ครับ
มีแรงหรือเปล่าคะพี่ มีแรงอยู่นะ
มีแรงครับ มีแรง
<laughs> เอาถามบรรยากาศก่อนพี่ 2 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีคนมากันเยอะมากนะครับ สนุกครับ สนุก
ค่ะ
ครับ แล้วก็เต็มเต็มเกือบทั้งวันเลย
ค่ะ ค่ะก็คิวแน่นทั้งวันจนเราต้องขอคิวจริง
ครับผม
ๆ นะคะที่จะมาสัมภาษณ์กัน
ครับ
ด้านในพี่นัทสมมุติว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเจอกับบรรยากาศไหนเป็นตัวไหนบ้างคะสำหรับโปรเจคเตอร์ค่ะ
ครับ ครับ สำหรับห้องของ Cinemania นะครับว่าเราจะสำหรับห้องนี้เนี่ยเราจะนำโฮมเธียเตอร์ที่เป็นชุดโฮมเธียเตอร์ระดับ high-end จริงๆ มาให้ชมกันนะครับ ทั้งระบบภาพและระบบเสียงนะครับ ระบบเสียงเนี่ยเราจะนำชุดลำโพงจาก Meyer Sound นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Meyer Sound มาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ก็จะมีลำโพงเป็นรุ่น UP4 Slim นะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์ก็จะเป็นรุ่น X400C ครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ X400C นะครับ
ค่ะ
ก็ในระบบในห้องนี้จะเป็น 5.1.2 นะครับ ครับ
ลำโพงตัวนี้ค่ะพี่จะอยู่ที่หลังจอโปรเจคเตอร์ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็จะมีอย่าง Center Channel เนี่ยจะอยู่หลังจอ จอจะเป็น Acoustic Transparent นะครับของ DT Screen นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ Processor จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวฮิตเลยที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกนะครับ ก็คือ Trinnov Altitude 16 นะครับ รุ่นที่นำมาโชว์เนี่ยเป็นรุ่นเล็กรุ่น 16 ครับผม
ค่ะ
ก็จะจับชุดกับลำโพง Meyer Sound นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของระบบภาพนะครับ ระบบภาพก็จะเป็นJVC Projector นะครับนำมาให้ชมในงานที่จะเป็นรุ่น N5 นะครับ N5 จะเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับแต่ว่าภาพก็สวยแล้วฮะแล้วก็
ค่ะ เล็กสุดนี่ราคาย่อมเยาด้วยหรือเปล่าคะ
ย่อมเยาวครับ 200,000 บาทเท่านั้นครับ แล้วก็โปรโมชั่นในงานจะมีแถม
ค่ะ
Sappeti เป็น media player ให้เครื่องหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกจากรุ่นนี้ก็จะมีโปรโมชั่นของรุ่น JVC NX9 นะครับ ราคาของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ราคา 649,000 แต่ว่าของแถมเนี่ยจะแถม Mass VR Processor มูลค่า 300,000 บาทให้เครื่องหนึ่งด้วย
ว้าวเฉพาะงานนี้หรือเปล่าคะพี่นัท
แล้วเล้าใจเฉพาะงานนี้ครับมีไม่กี่ชุดครับ
ค่ะ
จะหมดแล้ว
ก็คือเหลือเวลาอีกตัดสินใจอีก 2 วันสุดท้ายเนาะ
2 วันใช่ครับผม 2 วันครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยทั้งระบบในห้องพี่นัทเนี่ยประมาณคร่าวๆเท่าไหร่คะ
ครับเชิญครับผมประมาณ 2 ล้านบาทครับผม
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็อยากที่จะเข้าไปชมแล้วค่ะเพราะว่าฟังแล้วอยากรู้มากว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ
ครับ อ่าฮะเชิญครับเชิญครับ เข้ามาด้วยกันเลยครับผม
เอาละค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็จะเป็นจอภาพขนาด 113 นิ้วนะครับลองชมกันครับ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะพี่นัท
ครับใช่ครับผมก็เป็นระบบที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า รับรองว่าท่านที่ได้มาฟังจะต้องประทับใจครับผม เพราะเรา
ค่ะ
คัดสรร อุปกรณ์ที่ดีทุกชิ้น แล้วก็มีคุณภาพเสียงและภาพที่ดีมาให้ทุกท่านได้ชมกันสนุกแน่นอนครับผม
เหลือเวลาอีก2วันสุดท้ายค่ะพี่นัทเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผม ครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่มาเดินงาน BAV SHOW 2020 นะครับ แวะมาที่ห้องของ Cinemania ห้อง 1501 ชั้น 15 นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับผม ทุกท่านจะประทับใจแน่นอนครับผม
ค่ะปกติแล้ว Cinemania เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ
ครับโชว์รูมมาอยู่ที่ปักเกร็ดนะครับ ตรงราชพฤกษ์ปักเกร็ดครับผมครับ
ค่ะก็สามารถติดต่อได้พี่นัทโดยตรงเลย
ติดต่อที่ผมได้โดยตรงครับผมต้องการโฮมเธียเตอร์ระบบภาพโปรเจคเตอร์ต่างๆ
นะคะ เอาเป็น
รุ่นไหนแบรนด์ไหนก็สอบถามได้ครับ เรามีบริการให้ทุกยี่ห้อเลยครับผม
ค่ะ เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะมีห้องโฮมเธียเตอร์อยากจะเซตระบบภาพและเสียงสามารถติดต่อพี่นัทได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ